สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้นะครับก็ครูนนท์นะครับพาน้องๆจากชุมชนเด็กบ้านสร้างโชว์นะครับ วันนี้นะครับครูนนท์จะพาน้องๆไปทำกิจกรรมนะครับกับ สถานที่ที่จะเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็จุดเช็คอินของพวกเรานะครับวันนี้นะครับก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งเริ่ม อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับกับ สร้างเด็กให้เด็กสร้างนะครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมของเรากันเลยนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเอาไปกันเลย อ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวครูนนท์จะพาน้องๆมาทำกิจกรรมนะครับผมกับการถอนต้นหญ้านะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องๆก็ได้เห็นสถานที่แล้ว เพราะว่าสถานที่ตรงนี้คือครูนนท์จะ มาทำกิจกรรม คือจะทำเป็นตลาดวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีการแสดง มีการแสดงวัฒนธรรมของน้องๆนะครับ แล้วก็จะมีทำตลาดนัดโอท็อปนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมอีกมากมายเลยครับผมที่ครูนนท์จะพาน้องๆทำแล้วก็มาพัฒนาชุมชนมาพัฒนาหมู่บ้านนะครับ ที่ตรงนี้นะครับผมแต่วันนี้จะให้น้องๆได้มีส่วนร่วมนะครับ ก็คือการถอนต้นหญ้านะครับ ก็การถอนต้นหญ้าเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็คือเดี๋ยวครูนนท์จะแบ่งเป็นทีมนะครับ ทีมไหนที่ถอนต้นหญ้านับออกมาแล้วได้เยอะที่สุดนะครับทีมนั้นจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็จะได้รางวัลด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราไปแบ่งทีมกันก่อนเลยได้เลย ฟังนะอ่ะฟังกติกานะลูกก็คือให้น้องอ่าน้องหนู จับคู่กันแล้วก็เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบใครแพ้อยู่ฝั่งซ้าย ใครชนะอยู่ฝั่งขวานะ แล้วส่วนที่เหลือมันมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนใช่ไหมส่วนที่เหลืออีกคนนึงจะให้เลือกว่าให้อยู่ฝ่ายไหนอ่าอ่ะเตรียมเป่ายิงฉุบอ่ะเข้าคู่อ่ะคู่แรกไป คู่แรก อ่าเราก็ได้ทีมแล้วนะครับผมดูดูอ่ะอันนี้ฝั่งแพ้หรือชนะลูก แพ้ อันนี้ฝั่งอะไรชนะหรือแพ้ อันนี้ชนะนะอ่ะให้เลือกอ่ะตอนนี้คนกลางให้เลือกหนูจะอยู่ฝั่งไหนลูก อ่ะฝั่งชนะไป เอ อ่า อันนี้นะครับเราก็ได้เราเราก็ได้อ่าฝั่งแล้วนะ เตรียมตัวนะเตรียมตัวห้าสี่ สาม สอง หนึ่งไป นี่นะครับผม อ่าใคร ใครที่ได้เยอะที่สุดนะให้เอาให้เป็นก้านนะลูกให้มันเป็นก้านนะ ให้มันเป็นก้านนะเออแล้วก็ต้องเอาให้มันเกลียนด้วยนะลูกให้เกลียนด้วย เออ ให้เกลียนด้วยดู อืม ทีมใครทีมมันนะลูกนะ เออ ให้เวลาทั้งหมด ให้เวลาทั้งหมด
ล้านนาที
ให้เดี๋ยวจะให้สัญญาณอ่ะให้ให้สัญญาณ อันนี้ทีมชนะอันนี้ชนะหรือแพ้เนี่ยทีมไหน ฮะ ทีมชนะทีมชนะสู้หรือเปล่า
สู้ครับ
อ่าไป อันนี้ทีมชนะหรือแพ้
แพ้ครับ
อ่าแพ้สู้หรือเปล่า
สู้ครับ
เออ ไป เอาวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยเร็วๆ เอาให้ได้เยอะที่สุดนะ ไปเลยเหยียบให้หมดเลย นี่ใส่ตะกร้าให้ถูกนะทีมชนะทีมแพ้ใส่ให้ถูกนะลูก อ่ะ
ผู้ขา
อะไร
ผู้ขาต้องผู้ขา
ฮะ
ต้องเอาไปต้นใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เอาไปต้นใช่ไหมคะ
เอาเป็นต้นเอาก็คือดึงให้หมดอ่ะดึงไปเลยที่มันเป็นต้นหญ้าน่ะดึงได้หมดทุกที่เลยนะลูก
นี่ครับดึงได้เหรอครับ
อ่ะดึงได้อ่าไม่เอาไม่เอาไหนไหนต้นไหน
ไม่ได้มันแน่น
เออ ดึงไปเลยดึงไปเลยลูกดึงไปดึงไปเลย อันนี้อยู่ทีมไหนลูก
นะครับ
ทีมชนะสู้ไหมจ๊ะ สู้ครับไป
แข่ง
เดี๋ยวเราดูนะครับทีมไหนที่จะได้รางวัลนะโอ้โหช่วยกันช่วยกันนะครับ เออ ดึงให้หมดดึงไปเลยดึงให้หมดเลยลูก อันนี้ไม่เอาลูก ดึงเลยดึงให้เกลียนเลยนะลูก โอ้โห มันดึงมาตั้งมันดึงมาทั้งลากเลยเว้ย อ่า เออ อ่าช่วยกันช่วยกัน หนึ่ง ศูนย์